จูน จบปกสสองปีแล้วก็เรียนต่ออีกสองปีเป็นปกสสูงนะคะ ตอนที่เรียนก็มีสหายร่วมแก๊งกันห้าคนประนอมคำจูนนาทีสิริไมย อรุณียคเสมชมนากิติกูลอุดมแจ่มจันทร์ที่ไปเรียนด้วยกันจนปกสสูง นะก็มีเรื่องตลกว่า ลงมติห้าคนว่าทุกคนเนี่ยต้องไปเรียนเอกคณิตศาสตร์ แล้วไปแยกย้ายกันว่าโทจะเอาวิชาอะไร นะก็ด้วยความสามัคคีกันก็ประนอมก็ไปเอก เอกคณิตศาสตร์โทภาษาไทยนาทีก็คณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษ อรุณียคเสมก็คณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษชมนาถก็คณิตศาสตร์ภาษาไทย อุดมก็คณิตศาสตร์สังคม ก็มีคณิตศาสตร์ติดตัวกันไป จบแล้วก็ไปสอบบรรจุสอนโรงเรียนบ้านสร้างค่ะ มีป ห้าถึงป เจ็ด ก็ทำเรื่องย้ายอยู่สามปีไม่ได้ย้ายเลยก็ออกมาสอบบรรจุใหม่ สอบบรรจุที่โรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรีสอบได้ ให้ท่านทายว่ามีผู้เข้าสอบกี่คน สอบสองคนนะคะแล้วก็สอบได้ นะที่สอบได้เนี่ยพอดีรุ่นน้องวิไลวรรณขยันยิ่งนะคะ พวกเราจะรู้จักกันตอนนี้เขาเป็นเจ้าของโรงเรียนสำเร็จวิทยาที่อรัญญประเทศ เขาไปเรียนบางแสนค่ะและทีนี้วันนั้นเป็นวันที่เขาจะต้องไปสอบ final วิชาอะไรเขาไม่รู้ เขาก็เลยไม่สอบภาคบ่าย เพราะฉะนั้นก็เหลือผู้สอบเพียงคนเดียวเอาปรบมือให้ท่านที่บอกว่ามีผู้สอบเพียงคนเดียว ก็เป็นครูอนุบาลปราจีนบุรีนะคะตั้งแต่ปีหนึ่งสามถึงปีสองสี่ ก็ได้เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการที่อนุบาลปราจีนบุรี ทีนี้พอต่อมาก็ สามีเนี่ยอยู่ที่อรัญญประเทศ ก็ขอโอนจากโรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี ไปอยู่ที่วิทยาลัยเกษตรอรัญญประเทศ เหตุที่ไปอยู่วิทยาลัยเกษตรจริงๆแล้วอยากอยากไปสอนโรงเรียนมัธยมอรัญญประเทศเพราะว่าเอก ตอนที่เรียนจบบางแสนนะคะ ก็เอกคณิตศาสตร์ สาขามัธยมแต่ว่าตอนนั้นที่อำเภออรัญญประเทศเนี่ย ไม่มีบ้านที่อยู่บ้านเช่าก็แพงเพราะฝรั่งไปอยู่กันเยอะ ก็เลยนู่นค่ะจากอรัญออกไปอีกยี่สิบกิโลไปสอนอยู่วิทยาลัยเกษตร ห่างจากชายแดนสองกิโล นะคะ ก็จนกระทั่งถึงปีสี่สี่ก็ early ออกมานะคะอันนี้คือชีวิตการรับราชการ พอ early ออกมา แล้วก็ มาอยู่มาอยู่ที่อรัญนะคะ ก็แต่งงานมีลูกชายสามคนนะคะขงเบ้งขงแบงแล้วก็ดับเบิ้ลลูกสามคนนะคะ ก็ทำงานกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่บ้านนะเหมือนกับว่าเข้าสู่วัยอายุหกสิบไปแล้ว ที่เขาบอกว่าไปขอเทวดาว่าขอมีอายุต่ออีกยี่สิบปี เทวดาก็เลยบอกว่า อย่างนั้นก็เอาชีวิตของหมาไป ก็คือเฝ้าบ้านเคยฟังนิทานไหมใช่ไหมฮะเฝ้าบ้านก็อยู่บ้านเฝ้าบ้านนะฮะ ก็ ว่าจะโอนสังกัดมานนทบุรีแล้วนะเพราะว่า อาศัยรถนนทบุรีเวลาจะพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆนะฮะ แต่ก็มีสงวนวงเข้ากลุ่มไลน์สนุกสนานมากก็เชิญทุกท่านนะคะเข้ากลุ่มไลน์เพื่อนเทพสตรีบกสนะเชิญทุกท่านพวกเราสงสัยมากเลยว่าทำไมคุณจำเริญเนี่ยถึงออกจากกลุ่มนะอยู่อยู่กลุ่มดีๆก็ทำไมออกจากกลุ่มเนี่ยนะฮะก็สงสัยคราวนี้เราจะเชิญใหม่แล้วนะก็เชิญไปที่อุดมแจ่มจันทร์นะคะอุดมแจ่มจันทร์ก็ไปอยู่เชียงใหม่ มาคราวนี้ก็ไปชวนเขาว่าให้มาอุตรดิตถ์เถอะเพราะว่าอุดมอยู่เชียงใหม่ เขาบอกว่าเขามีงานเลี้ยงสังสรรค์ที่เชียงใหม่อุดมแจ่มจันทร์ก็เปลี่ยนเป็นชื่ออุดมดีช่วย แต่งงานกับคุณจรัญดีช่วยอ่าก็จะเป็น รุ่นน้องของเราหนึ่งปี นะคุณจรัญดีช่วยนี่ก็จากครูเทพสตรี แล้วโอนไปเข้าสรรพากรสรรพากรจังหวัดแพร่จนได้เป็นผู้ช่วยสรรพากรจังหวัดที่จังหวัดแพร่อันนี้คือเพื่อนที่ติดต่อกันมาตลอดเลย นะฮะ ก็ยินดีกับทุกท่านนะคะที่มาในวันนี้ถือว่ามีความสุขกันเนื่องในโอกาสปีใหม่นะคะก็ถือโอกาสอวยพรให้ทุกท่านนะคะขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก รวมทั้งพระสยามเทวาธิราชโปรดประทานพรดลบันดาลให้ทุกท่านมีความสุขนะคะมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ได้พบแต่สิ่งที่ดีๆในชีวิตค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ